สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Talk Little Walk นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวที่อ่านกับนิยายแปลจีนเรื่องวาสนาจักรพรรดิมังกรกันค่ะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมดสี่เล่มออกครบแล้ว เราติดตามตั้งแต่เพิ่งออกเล่มแรกเลยนะ อ่านจบปุ๊บก็รอเล่มต่อไปอย่างใจจดใจจ่อเลย รู้สึกว่าจะออกเดือนละเล่มนะตอนนั้น เวลาผ่านไปสุดท้ายก็เดินทางมาถึงเล่มสี่จนได้นะคะ มารีวิวช้าไปหน่อยอาจจะมีใครหลายคนรู้จักอยู่แล้ว แต่เราอยากเล่าจริงๆ เพราะชอบเรื่องนี้มาก ชอบมากขนาดดูสิ ซื้อ box set เลยนะคะ เราตัดสินใจว่าจะติดตามเล่มนี้ตั้งแต่อ่านฉากประลองยุทธช่วงกลางเล่มหนึ่งนะ เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะ บวกกับไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าความรู้สึกหลังอ่านจบเล่มสี่ก็คือแบบ เฮ้ย ทำไมเรื่องมันพลิกได้ขนาดนี้นะคะ หักมุมแล้วตลบหลังเราอีกรอบนะ ตอนแรกนี่ก็นึกว่าเป็นแบบนิยายผจญภัยจีนโบราณจอมยุทธตามหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองพร้อมมิตรภาพแน่นแฟ้นกับผองเพื่อนสุดวิเศษ ออกแนวแบบ coming of age แต่มันมีมากกว่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าเราจะมาอ่านเรื่องย่อเล่มหนึ่งกันก่อนให้ฟังกันละกัน จะพยายามไม่สปอยถึงเนื้อเรื่องนะ ในคลิปนี้เราจะอาจจะไม่ได้มีการกล่าวถึงพล็อตเรื่องเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นการพูดถึง เสน่ห์ของตัวละครแต่ละตัวพร้อมแทรกบทบาทแล้วก็เนื้อเรื่องนิดๆเข้าไปแล้วกัน โอเค เรามาอ่านเนื้อเรื่องย่อกันดีกว่านะคะ ขอเป็นเนื้อเรื่องย่อของเล่มหนึ่งนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องย่อของเล่มต่อๆไปอาจจะมีการแบบสปอยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยอ่านมานะคะ ก็ กว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้วที่เทพมังกรถูกเทพหงส์ก่อกบฏจนสูญเสียตำแหน่งเทพผู้พิทักษ์ขององค์จักรพรรดิไป ทว่ายามนี้ถึงเวลาแล้วที่แผ่นดินจะผลัดเปลี่ยนอีกครั้ง เจาหยวนมังกรน้อยที่ถูกเลือกให้ทำภารกิจกอบกู้ชื่อเสียงของเผ่ามังกร จึงต้องออกตามหามนุษย์ผู้มีคุณสมบัติจะเป็นจักรพรรดิเพื่อแย่งชิงบัลลังก์กลับคืนมานะคะ แต่ทั้งที่มันหมายตาลั่วหลิงจือศิษย์สำนักชิงเสวียน ซึ่งสำนักเนี้ยเป็นสำนักที่รุ่งเรืองมากในยุคนี้นะ ในสมัยนี้นะ ผู้สุภาพเรียบร้อย หน้าตาหล่อเหลา วันยุทธเลิศล้ำเอาไว้นะคะ แล้วเหตุใดพอมาถึงสำนักชิงเสวียน คนที่มันเจอกับเป็นเล่อเยวี่ยนะคะ ศิษย์สำนักชิงซานที่ซอมซ่อยากจน ซ้ำยังนิสัยตรงกันข้ามกับลั่วหลิงจือทุกประการ อ่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยก็ว่าได้นะคะ ที่มังกรเนี่ยออกตามหาคนที่จะมีคุณสมบัติมาเป็นจักรพรรดินะ เพื่อที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของเผ่าที่โดนพวกเทพหงส์เผ่าหงส์เนี่ย แบบเหยียดหยามนะคะ คือในเรื่องนี้จะมีเผ่าเทพที่เหมือนทางจีนเขานับถืออยู่สี่เผ่าด้วยกันนะคะ คือเผ่ามังกร เผ่าหงส์ เผ่าเต่านะคะ แล้วก็เผ่ากิเลน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูด ต่อไปแล้วกันผ่านทางตัวละคร ก็คือนอกจากเนื้อเรื่องเนี่ยยังน่าติดตามแล้ว น้องมังกรเจาหยวนยังน่ารักมากๆเลยนะคะ คือน้องเนี่ยพยายามทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์เต็มที่เสียอย่างเดียวค่ะ คือไม่รู้ว่าต้องทำอะไร งงเลย แต่น้องก็สู้ขาดใจค่ะ พยายามเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะ ช่วงแรกก็ยังเป็นเล่อเย่เนี่ย พระเอกและพี่ชายแสนดีคอยปกป้องน้องมังกรอีกทีนะ ต่อจากนั้น โชคดีที่พวกเล่อเย่ดันไปเจอเข้ากับมังกรอาวุโสสุดๆ โดย บังเอิญฉากเจอก็ตลกมากนะคะ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าอิ่งเจ๋อ ฝ่ายนี้เนี่ยเห็นว่าการเดินทางไปแก้แค้นให้เผ่ามังกรน่ะน่าสนุกดี และทนเห็นเผ่าตัวเองเสียหน้าให้พวกหงส์ไม่ได้ จึงติดตามพวกเล่อเย่เป็นกำลังเสริมที่ดีมากๆ สอนความเป็น เหมือนช่วยสอนความเป็นมังกรให้กับเจ้าหยวนนะ จะว่าไป อิ่งเจ๋อถือเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆนะคะ แรกๆดูเหมือนไม่มีอะไรนะ บท ยังไม่เยอะ แต่ปมพี่แกจะคลายตอนช่วงเล่มสี่นะคะ ถึงจะเรียก พี่นะคะ แต่อิ่งเจ๋อเนี่ยโดนผนึกเอาไว้นะคะ ไว้นานมาก พอแบบเล่อเย่ไปเจอแล้วคลายผนึกเนี่ย ร่างตอนกลายเป็นมนุษย์อะ จึงเป็นร่างเด็กแบบเด็กอายุแค่แบบสิบกว่าขวบเท่านั้นนะ อ่ะต่อไปเราจะขอเล่าเป็นตัวละครแต่ละตัวแล้วกันสมาชิกชาวแก๊งนะคะ ที่ออกผจญภัยไปด้วยกัน กับ น้องมังกรนะคะ แล้วก็พระเอกของเราเล่อเย่นะคะ แต่ละคนเนี่ยมีเอกลักษณ์มากเช่นกันนะคะ นิสัยของแต่ละคนพออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ฮาดีนะคะ โบ๊ะบะเราชอบมาก มีความสามารถต่างกัน เกื้อหนุนกันดีเลย ชอบการวางบทบาทตัวละครของเรื่องนี้มากๆนะคะ อ่ะสมาชิกคนแรกที่ขอพูดถึงหน่อยคือเล่อเย่พระเอกของเรานะคะ หัวหน้าแก๊งมีความเป็นพี่ชายสูง เพราะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักบำเพ็ญเซียนะคะ ที่แต่ก่อนเคยยิ่งใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้กลับตกอับเนาะ เขาอะต้องดูแลศิษย์น้องอีกสิบกว่าชีวิต ยึดมั่นในคุณธรรมมาก ฝันอยากเป็นจอมยุทธสุดๆ แต่ถึงเขาจะ ถูกเลือกให้เป็นผู้นำของแก๊งผจญภัยนี้นะ ที่อยู่ๆก็มารวมตัวกันพวกแก๊งเทพที่แบบรวมตัวกันเพื่อจะจะไปตีหงส์นะคะ แต่เล่อเย่เนี่ย ก็เป็นตัวละครที่เราคิดว่าธรรมดาสามัญสุดแล้วของแก๊งนี้นะ คือเขาไม่ได้มีวิชาอะไรมากนะคะ คือเขาไม่ได้เก่งแบบ เลิศเลอมาก เก่งแบบเด่นชัดนะคะ แต่เขาเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือคน แล้วก็ฉลาดบ้างนะ ถ้าว่าพอถึงช่วงเวลาที่ต้องแบบตัดสินใจทำการใหญ่อะไรเงี้ย เขาก็ยังแบบลังเล ต้องพึ่งคนอื่นอยู่นะคะ ซึ่งจุดเนี้ยเรารับได้ เพราะว่าเขา ไม่มีประสบการณ์จริงๆอ่ะคือเหมือนวาสนามันดันมาเจอที่จะต้องแบบ จะต้องไปผจญภัยกับกลุ่มนี้นะคะแล้วดันมาเจอน้องมังกรอีกนะคะ คือเขาเป็นแค่เด็กหนุ่มไงแต่ดันมีวาสนากับน้องมังกรเอาเป็นว่าตัวละครนี้อ่ะที่ไม่ธรรมดาเพราะได้เป็นพระเอก เป็นศูนย์กลางของเรื่องชาวแก๊งเนี่ยชาวแก๊งที่ไปผจญภัยด้วยกันเนี่ยรวมตัวกันก็เพราะเขา ตัวละครต่อไปแม่นางหลินชิงอ่ะแม่นางเป็นเทพผู้พิทักษ์ ของเผ่ากิเลนนะคะคอยพิทักษ์คนที่จะมาเป็นแม่ทัพของจักรพรรดิในอนาคต นี่เรามีรูปไหมน่าจะเป็นรูปที่อยู่ในบล็อกอันนี้นะ หรือเปล่า อืม คือ หลินชิงอ่ะ ต่อสู้เก่งนะคะสวย แอบชอบเล่อเย่อยู่นะแต่ว่าเล่อเย่ก็มองว่าหลินชิงเนี่ยสวยมากเหมือนกัน คือนางอยากเป็นผู้พิทักษ์ของเขานะคะแต่ดวงไม่สมพงษ์เลยคือเรื่องนี้ตอนแรกเหมือนจะมีนางเอกนะแต่สุดท้ายก็ไม่มีเอาเป็นว่ามิตรภาพของพี่น้องนะคะเล่อเย่เจาหยวนและผองเพื่อนชาวแก๊งเนี่ยแน่นแฟ้งมากแล้วกัน แต่เรื่องนี้ไม่วายนะคะ ไม่วาย แต่ว่ามิตรภาพแน่นแฟ้นแล้วก็อ่า อืมไม่มีนางเอกนะ โอเค เราคิดว่าเราขอเสนอตั้งหลินชินนะคะเป็น Main ดี พี เอส เพราะว่านางช่วยเล่อเย่ทุกอย่างทุ่มสุดตัวถึงแม้จะไม่ได้แบบเป็นผู้พิทักษ์ของเขาอีกทั้งยังคอยสอนน้องมังกร เจาหยวนด้วยอ่ะนางก็น่ารักนะคะเป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งที่ เราชอบมากต่อไปค่ะบทเพื่อนแท้สุดซีวัยเด็กแต่โตมาดันเป็นคู่แข่งกันซะงั้นซึ่งเลอเย่คิดไปเองนะพี่แกไม่ได้อยากเป็นคู่แข่งเลยแต่พี่แกอยากเป็น ไปอ่านเอาเองแล้วกันตัวละครนี้ค่ะมีชื่อว่าลั่วหลิงจือศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักคู่แข่งของเล่อเย่นะคะ น่าเนี่ยน่าจะคนนี้นะ อืม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นสำนักที่รุ่งเรืองที่สุด เป็นอีกหนึ่งสมาชิกชาวแกงที่จอยตั้งแต่เริ่มเล่มสองนะ เล่มสอง ว้าย โอเคมีเล่มสองนะคะ เรา ซึ่งลั่วหลิงจือเนี่ยมาช้าหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่มานะ ลั่วหลิงจือหล่อนะคะมีภูมิฐานใจเย็นฉลาดตรงกันข้ามกับพระเอกของเราตามที่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อไปเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราจับตามองตั้งแต่แรกนะเพราะพี่แกมีราศี จับเหมาะกับการเป็นจักรพรรดินะคะ ช่วงกลางๆเนี่ย บทพี่แกเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็คืออยู่ตรงนั้นตลอดแบบ always there นะคะ support ดี พี เอส จัดๆ พอมาถึงเล่มสุดท้ายเท่านั้นแหละ เราเนี่ยงงเลย คือพี่แกเป็นได้มากกว่านั้นนะคะ สุดมาก ตัวละครต่อไปที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือ ตู้หรูยวน เขาเนี่ยเป็นมันสมองของกลุ่มนะ เป็นบัณฑิตที่แท้ทรู จอมวางแผนที่มาพร้อมกับภูมิหลังไม่ธรรมดา และถูกเลือกโดยพี่เต่าเทพผู้พิทักษ์ขุนนางและบัณฑิต นี่เรามีรูปหรือเปล่า ไหนลองดูหน่อยสิ อันนี้เป็นที่เราได้มาจากตอนสั่งบอกนะคะ พวก จี บี แบบเนี้ย น่าจะคนนี้ คือที่กล่าวไปต้นคลิปอะว่าเราติดตามเล่มนี้ เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่าบทของ พี่ตู้เนี่ยแหละ ตอนงานประลองยุทธช่วงเล่มหนึ่งกลางๆเล่มนะคะ เหตุผลเพียงเพราะมันฮามากทุกคน แบบคิดได้ไงอ่ะ คืองี้งานประลองยุทธอะมันมีข้อกำหนดจำนวนขั้นต่ำในการส่งศิษย์เข้าร่วม ซึ่งสำนักของเล่อเย่เนี่ยคนครบพอดีเป๊ะกับขั้นต่ำนั้น แต่จู่ๆนะคะศิษย์น้องคนนึงเนี่ยกลับโดนทำร้ายทำให้ โดนลอบทำร้ายอย่างเงี้ยทำให้มันขาดไปหนึ่งคน เล่อเย่เนี่ยเลยต้องลงจากเขานะคะ ไปสอยคนมามั่วๆคนนึงจากในตลาดอะไรเงี้ย เพื่อให้จำนวนมันครบก่อนแล้วค่อยว่ากัน แล้วคนที่เล่อเย่สอยมาเนี่ยก็คือพี่ตู้เนี่ยแหละ คือเนื่องจากพี่แกเนี่ยเป็นตัวแถมที่เล่อเย่สอยมา fill ทีมเฉยๆนะคะ คือเป็นบัณฑิตต่อสู้ไม่เป็นเลย แต่ดันดวงซวยนะ คือเหมือนในงานประลองอยู่นะคะ มันจะมีการจับฉลากกันว่าแบบ คนศิษย์คนนี้จะได้ประลองอะไร กับแข่งกับสำนักอะไรอะไรเงี้ย แล้วมันดันจับฉลากชื่อของพี่ตู้เนี่ย ให้เป็นการประลองกระบี่ กับสำนักหนึ่งที่เก่งกระบี่ ประมาณนั้นนะคะ ก็คือรายละเอียดเนี่ยมันอยากให้ไปอ่านเอาเองนะ แต่มันฮามากทุกคน ส่วน ส่วนงานประลองยุทธงานนี้ก็ถือว่าเป็นฉากสำคัญฉากหนึ่งเลยของเรื่องนี้นะคะ เพราะเป็นจุดเริ่มต้น ของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ คือทำให้เล่อเย่เนี่ยมีวาสนากับเจาหยวนในศึกแย่งชิงบัลลังก์จักรพรรดิต่อไปนะ แล้วก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบชาวแก๊งเนี่ยรวมตัวกันเพื่อออกผจญภัย ส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่เราอยากพูดถึงในที่นี้เป็นตัวสุดท้ายนะ ก็คือซุนเปิ่น รู้สึกซุนเปิ่นจะไม่มีในนี้นะ อันเนี้ย ตู้หรูยวน อันนี้ อิงเจ๋อ อันนี้น่าจะลั่วหลิงจือนะคะ ส่วนนี้พระเอกของเราเล่อเย่ นี่ หลินชิ่ง ส่วนอันนี้ก็น้องมังกรน้อยนะคะ เจาหยวน อืม เหมือนจะไม่มีนะ ดูแล้ว นี่ไง ในนี้มันเป็นเหมือนแบบโปสการ์ดหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบ magnet อืม โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา จะกล่าวถึงพี่แกซะหน่อย เพราะว่าพี่แกก็เป็นตัวเด่นนะ รู้สึกจะโผล่มาในเล่มสอง คือมาที่หลังเนี่ยแต่ว่าบทพี่แกเนี่ยเป็นคนที่ เก่งกาจมากนะคะ เหมาะกับเป็นแม่แม่ทัพเลย มีหัวกลยุทธ์ แล้วก็มีปีศาจลิงนะคะ เป็นคู่หู ซุนเปิ่นเนี่ยเป็นคนเหมือนกับว่าเจ้าเล่ห์นิดนึงนะ แล้วก็แรกๆเนี่ยยังจะไม่เข้ากับพวกเล่อเย่นะคะ แต่ว่ามีเหตุบางอย่างเนี่ยทำให้ต้องร่วมมือกัน แล้วก็ไปไปมาๆเนี่ยก็คือเหมือนไปด้วยกันเลยนะคะ แบบติดสอยห้อยตามไปกับแก๊งนี้เลย เอาเป็นว่าใครชอบแนวแฟนตาซีผจญภัยที่มาพร้อมกับพลังแห่งมิตรภาพ มีการวาง character ให้ได้มี เอกลักษณ์เฉพาะเรื่องนี้นะคะ มีปมปริศนาน่าติดตามด้วยแนว Coming of Age ท่องยุทธภพชิงบัลลังก์แบบเหนือธรรมชาติ เพราะมีสัตว์เทพเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เรื่องนี้มันจะประมาณว่าเป็นจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นศึกของสัตว์ สัตว์เทพผู้พิทักษ์แบบมังกรจะต้องพิทักษ์ จักรพรรดิหงส์พิทักษ์ พระมเหสี เต่าพิทักษ์แบบกุนซือบัณฑิต แล้วก็มีกิเลนที่พิทักษ์แม่ทัพอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันดันตลปัดเนี่ยกลายเป็นว่าหงส์เนี่ย ดันอยากจะ เหมือนอยากจะเพิ่มบารมีให้ตัวเองอยากจะโค่นมังกรนะคะ ก็เลยแบบไปต่อสู้กับมังกร แล้วก็ เปลี่ยนกลายเป็นว่าเปลี่ยนผู้พิทักษ์ไปเลย ก็คือไปแย่งชิง การพิทักษ์ของมังกรที่ต้องพิทักษ์จักรพรรดิเนี่ยมาเป็นของตัวเอง ก็คือกลายเป็นว่าหงส์เนี่ยจะควบสองก็คือเป็นทั้งพิทักษ์องค์จักรพรรดิด้วย แล้วก็พระมเหสีด้วยทำให้พ่อของ เจาหยวนเนี่ยที่เป็นมังกรพิทักษ์ในยุคนั้นนะคะ ต้องอับอายขายขี้หน้าเพราะโดนหงส์เนี่ย ชนะในศึกครั้งนั้น มันเป็นเรื่องเหมือนการแบบแก้แค้นของเผ่าเทพพิทักษ์เนี่ยแหละ ส่วนบทตลกนะก็ตลกจริงๆนะคะทุกคน คือเราอยากแนะนำเรื่องนี้เลยอ่านเพลินๆดีมากนะคะ แล้วก็ น้องชายมังกรเนี่ยก็น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าปก กันสักนิดหนึ่ง อันนี้เล่มหนึ่ง เราชอบมากมันสวยมากทุกคน เราชอบลายเส้นของเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ปกสวยทุกเล่มเลย นี่เล่มสอง ให้ที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้นะ ต่อไปเล่มสาม ก็เล่มสี่นะคะ เล่มสี่สวยมาก ชอบมากนะคะ มีแบบหงส์มังกรบัลลังก์แล้วตรงกลางน่าจะเล่อเย่นะ เอ่อ น่าจะตกเล่มละประมาณ สี่ร้อยถึงสาม สี่ร้อยเกือบห้าร้อย สามร้อย อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะแต่ละเล่มมันราคาไม่เท่ากัน ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยคือเราพูดมาจากความทรงจำที่แอบอ่านมานานแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โอเค เราขอจบการรีวิวนะคะ แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วย ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ